และนี่คือประสบการณ์ แห่งการตื่นรู้อย่างแท้จริงที่พวกเราทุกคนกำลังได้รับ รู้และกำลัง สัมผัสกับมัน สัมผัสกับความรู้สึกของหัวใจ สัมผัสการรับรู้ของจิตที่เป็นอิสระ กลับมา wake up จิตใต้สำนึก กลับมาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ กลับมาใช้ชีวิต และรู้สึกถึงคุณค่า คุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ที่เรากำลังรู้สึกกับตัวเราเองอย่างแท้จริง และคุณค่าของความเป็นมนุษย์นี้ล่ะ คือคุณค่าที่ทำให้เรา ทุกคน บนโลกใบนี้ แตกต่างจาก สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นทั้งหมด มันเป็นความรู้สึก ที่หัวใจและดวงวิญญาณของเรา กำลังลุกโชติช่วงขึ้น กำลังเปล่งรัศมีและประกายแห่งพลังงานชีวิตออกมา กำลังรู้สึกถึงชีวิตที่มีคุณค่ารู้สึกถึงจิตวิญญาณที่สูงส่ง และการ wake up หรือการตื่นนั้น ไม่ใช่เริ่มต้นแค่การลืมตา หรือตื่นจากการนอนหลับ แต่เป็นการตื่นของจิตที่ตื่นขึ้น อย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นจากความรับรู้ความรู้สึก ความรู้สึกที่มีชีวิต จิตวิญญาณที่มีพลังงาน ที่กำลังเปล่งรัศมีสว่างไสวและทรงพลังที่สุด พวกเราที่รักทุกคนครับ ชีวิต อยู่ในกำมือของพวกเราทุกคนแล้ว และมันเป็นเช่นนี้ตลอดมา และมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ชีวิต มันเป็นคุณค่า และความหมายที่ยิ่งใหญ่ สำหรับการมีอยู่ของพวกเราทุกคน